สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอบเต็นท์นะคะ วันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปเลย ทริปนี้เป็นทริป Solocamp ค่ะ ก็คือมาคนเดียวเนาะ3 วัน 2 คืน เพื่อนๆจะเห็นบุ๋มโซโล่ทั้งหมด 2 คลิปนะคะ ก็คือคลิปนี้กับคลิปหน้า วันนี้เรามาลานแถวชะอมค่ะ สระบุรีก็เป็นลานที่เปิดมาสักพักแล้วแหละ นานแล้วนะคะ เปิดมาตั้งแต่ช่วงบุกเบิกลานกางเต็นท์แรก ๆ เลยนะคะ ก็คือเพราะรักแคมป์นะคะเพื่อนๆมาถึงแล้วแหละ ตอนนี้ประมาณ 11โมงครึ่งนะคะ เขาให้เข้าตั้งแต่ 10โมง เคยมาโซโล่คนเดียวนะคะ 3 วัน 2 คืนแล้ว ตั้งแต่น่าจะช่วงปีที่แล้วเนอะตอนนั้นไปเขาใหญ่กับมวกเหล็กนะคะ ถ้ายังไม่เคยไปดูก็ไปดูได้นะคะ 2 คลิปนี้เลย ส่วนในวันนี้ก็สระบุรีค่ะ หมายที่ 2 ผมเล็งไว้ที่นครนายกนะ เดี๋ยวไปเจอกัน ก็ไม่แน่ใจว่า 2 คลิปนี้จะเป็น 2 คลิปสุดท้าย ในการจบปี 2567 นี้หรือเปล่าหรือว่า 2024 นะคะ เพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยละกัน ยังไงก็ให้กำลังใจบุ๋มนะว่าจะถ่ายเป็นยังไงจะรอดไหมนะคะ แล้วก็รอบนี้เอาเต็นท์มาใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใน 2 ทริปนี้บุ๋มจะเอาเต็นท์ตัวไหนมานะคะ ไปกางเต็นท์ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปหาที่กางก่อน
อยากขอบคุณท้องฟ้า เพราะว่าฟ้าทำให้สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์ เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาว ที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้อ อยากขอบคุณตัวเธอ ที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักถึงทุกวัน From now on, we will travel together. We will do what we like. Together, together, we will follow
ค่ะ
our dreams.
โอ้ยขอบคุณค่ะ อ๋อพอดีเขาติดงานเลยค่ะ ก็เลยมาคนเดียว
เล่าให้ ภรรยาเลยว่าพี่ดูทั้งสองช่องนี้
อ๋อ
แชร์ให้ราชบุรี
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever กับเธอตลอดไป Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you everything is beautiful. We will walk together in every Dream. Ooh, ooh. อยากขอบคุณท้องฟ้า เพราะว่าฟ้าจะไม่สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์ เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาวที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้ออยากขอบคุณตัวเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักทั้งทุกวัน From now on we'll travel together. We will do what we like. Together, together we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever กับเธอตลอดไป Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you everything is beautiful. We will walk together in every dream. We will walk together in every dream. We will walk together in every dream.
Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you, everything is beautiful. We will walk together in every dream.
ของร้านเนาะ แคย่าเนี่ย rare item มากนะทุกคน เพราะว่าน้องไม่พก นี่ได้สติกเกอร์ลานมาด้วยค่ะ นี่ของเรา ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 แล้วค่ะ จัดของครบองค์ละเรียบร้อย มาตั้งแต่ <laughs> 11 โมง พอทำอะไรเสร็จนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไปเดินสำรวจห้องน้ำมาแหละ ปรากฏว่าแดดมันเข้มไปหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เลยรอให้มันพบกว่านี้นะคะ แล้วกว่าจะพบก็คือ 5 โมงมั้ง แล้วก็จัดของเสร็จย้ายไปย้ายมาอยู่นั่นนะคะ จนได้ตรงนี้ละ โอเค เป็นแบบท้ายลานหินนะคะ ที่เพราะรักแคมป์ เพราะนะไม่ใช่เพราะ เพราะรักเหมือนแบบเพราะรักอะไรเงี้ย เพราะว่ารัก มาคนเดียวรอบนี้ก็ ไม่เหนื่อย ร้อนตอนนี้ร้อนไม่รู้ว่ามันจะอากาศเย็นหรือเปล่าตอนกลางคืนนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นชะอมในช่วงแบบต้นๆด้วยนะ เพื่อนๆไม่ได้เข้าไปแบบลึกเหมือนที่เรา ไปแคมป์ดีไซน์มาเนอะเมื่ออาทิตย์ก่อน layout ลานมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดไฟ แล้ววันนี้ผมทำกับข้าวด้วยตั้งใจไว้ พี่เดย์บอกว่าให้ซื้อกินเอา แต่ว่าอยากทำค่ะ ก็หากับข้าวง่ายๆมาทำนะคะเพื่อนๆอ่ะไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำดู layout กันก่อนนะคะ ว่าเลยตรงไหนบ้างค่ะ สำรวจ layout ลานกันนะคะ มืดมืดหน่อยนะเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะมืดขนาดนี้เนาะหน้าหนาวมั้งเลยมืดเร็วนะคะ ตอนนี้บุ๋มยืนอยู่เขาเรียกว่าเป็น center ตรงกลางลานตรงเนี้ยมันเป็นลานหญ้าที่พอเพื่อนขับรถเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถ นะ ทางด้านถ้าหันงี้ ด้านซ้ายเนี่ยก็คือลานหินที่บุ๋มกาง ทางด้านขวาไปอีกก็จะเป็นลานหญ้าอีกเลเวลหนึ่ง แล้วก็ลานหินนะคะ ประมาณนี้ ห้องน้ำเนี่ยมีทั้งหมด 2 จุดนะคะ มันจะมีห้องน้ำข้างหลังลานหินที่บุ๋มกาง แล้วก็ห้องน้ำ step ล่างนะคะ ห้องน้ำโดยรวมเนี่ยเอาตรงที่บุ๋มกางก่อนเนาะ มันจะแบ่งออกไปอย่างนี้ หญิง2ห้อง ชาย2ห้อง เป็นห้องอาบน้ำห้องสุขาภายในตัวนะคะ เป็นแบบชักโครกนะ ตรงนี้ที่ผมเห็นแอบมีผู้หญิงที่เป็นแบบส้วมซึม1ห้องนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยตรงนี้นะ แล้วก็ผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ก็คือชาย2หญิง2ห้องอาบน้ำกับห้องสุขาภายในตัวนะ พอถัดไปมันจะมีอีก2ห้องที่เป็นเหมือนห้องน้ำรวมนะคะ เป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียว มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าโดยรวมเนี่ยมีทั้งหมด6ห้องเนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น2ห้องนะคะ แล้วก็ข้างๆห้องน้ำหญิงเนี่ยก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจกอยู่2จุดนะคะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ ก็จะมีอ่างล้างจานอยู่ตรงนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โถปัสสาวะของท่านชายอยู่ด้านหลังห้องน้ำนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เห็นเลย เขามีป้ายแบบเขียนอยู่ทุกตรงเลยเพื่อนๆ ชัดเจนดีนะคะ อย่าลืมถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำ แล้วก็อย่าเผลอใส่รองเท้าลานไปนะ รองเท้าลานสวยนะ สีเหลือง ข้างหลังนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียน อธิบายก่อนว่า ก็คือพอมาถึง มาติดต่อตรงนี้นะคะ จะมีพี่ที่ดูแลลานอยู่เป็นวันที่บุ๋มมาเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งน่ารักมาก เขาก็จะเดินพามาดูว่าเล็งตรงไหนไว้ชอบตรงไหนนะคะ แล้วก็พาไป แล้วเขาบอกตรงนี้อย่างงู้นงี้ก็คือถามได้เลยว่าตรงนี้ร้อนไหมร้อนตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแนะนำทุกอย่าง พอเราตกลงปรงใจจะเอาตรงนี้เนาะเขาก็จะบอกอาณาเขตเลยนะว่า ตรงนี้กางได้เท่านี้นะ ตรงนี้กางได้งี้นะ อะไรเงี้ยนี่เป็นอีกล็อกนะ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ก็เดินมาทีนี้ก็จะพากันเดินมาตรงนี้แล้ว แล้วก็ลงทะเบียนที่นี่ต้องใช้บัตรประชาชนในการลงทะเบียนด้วยนะคะ เขาสแตมป์บอกว่าใช้ในการเข้าพักที่เพราะรักแคมป์น่าจะมาเนี้ยหนูไม่ได้อ่านแต่ว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ลงชื่อป้ายทะเบียนรถนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็พร้อมกฎระเบียบนะแล้วทีนี้เขาจะให้ใบเล็กๆมาว่าอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ตรงบุ่มนั้นน่าจะเป็นมะขาม4มั้งแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการ พี่ก็จะไปทำความสะอาดแบบพวกกวาดใบไม้ให้ด้วยนะอันนั้นแล้วก็กางเต็นท์ได้เลยรถเข็นมีชำระมาก่อนให้เรียบร้อยบุ๋มจองมานะคะ ก็จ่ายเต็มๆมาเลยเนาะ นี่ยืนอยู่บนลานหญ้าที่เป็นสเต็ปล่างนะคะ ตอนแรกเกือบจะเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วแต่ว่า ขี้เกียจแล้วอะ <laughs> เกือบเปลี่ยนรอบที่ลาน8นะคะ พอลานมันคนไม่ได้เยอะมากอะมันก็เลือกเยอะเพื่อนๆไม่ดีเลย แล้วมาคนเดียวด้วยก็เลือกอยู่นั่นน่ะ ด้านหลังเพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหมตรงนู้นก็จะเป็นลานหินนะคะ ห้องน้ำก็อยู่บริเวณด้านหลังลานเนาะ ตรงนี้มันจะเหมือนกับเมื่อกี้เลยก็คือมีหญิง2ชาย2นะคะ เป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัวเป็นแบบชักโครกนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นชาย2หญิง2นะคะ เพื่อนๆ เป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัว สุขาเป็นแบบชักโครกนะคะ ไม่ได้แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนโซนแรก อีก2ห้องก็จะเป็นห้องน้ำรวม มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ถ้าใครอยากอาบน้ำอุ่นก็อาบห้องน้ำรวมได้เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้รวมๆก็คือมี6ห้องกว้างสะอาด ข้างๆห้องน้ำทั้ง2ฝั่งก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจก ตรงนี้บุ๋มเห็นอยู่3อ่าง3จุดเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นอ่างล้างจานนะคะ เขามีเหมือนเป็นถังขยะสำหรับแยกเศษอาหารด้วยนะคะ โถปัสสาวะของท่านชายเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังของห้องน้ำค่ะปลั๊กต่อไฟก็มีอยู่รอบๆลานเลยค่ะ เตรียมสายไฟมา 10-15 เมตรผมว่าพอ แต่ว่าเตรียมมา 15-20 เมตรผมว่าจะครอบคลุมมากกว่านะคะ ส่วนลานจอดรถก็อยู่บริเวณด้านหลังลานกางเต็นท์เลยค่ะ เพื่อนก็ถอยมาได้เลยนะคะ จะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวจะไปเปิดไฟที่เต็นท์ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำอะไรกินกันดีกว่า ตอนแรกว่าจะ ตัดไปพรุ่งนี้เช้าเลยแต่ว่า ก็อยากให้เห็น บรรยากาศการนอนคอต นิดหน่อย ตอนนี้มัน 4 ทุ่มนะคะ เขางดใช้เสียงแหละ พูดถึงเรื่องนี้ก่อน เขามีประกาศด้วยเว้ยทุกคนตอน 3 ทุ่มครึ่งกับตอน 4 ทุ่มว่าแบบประกาศเป็นเสียงตามสายในลานเลยว่าแบบให้งดใช้เสียง แล้วก็ให้หรี่แสงไฟลงนะคะก็ดีก็เหมือนแบบเป็นเตือนขึ้นมาว่าแบบต้องงดใช้เสียงแล้วนะ 4 ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีตอนนี้ก็สงบสงบแล้วค่ะทุกบ้านก็ มีเสียงคุยบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ได้มีเสียงเพลงและถ้าเมื่อได้ยินเสียงเพลงมันเป็นงานบวชเพื่อนๆเจ้าของลานนะเขาเดินมาขอโทษอยู่นะคะด้วยฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นก็คือเป็นงานบวชทั้งสองฝั่งเลยค่ะก็เป็นอะไรที่ควบคุมลำบากเนาะ บุ๋มก็ดันมาวันเจอที่แบบเป็นช่วงมีงานพอดีนะคะข้างนอกอะเย็น เย็นอยู่แบบ26แบบเปิดแอร์นะคะ งั้นเดี๋ยวก็น่าจะนอนกิ้งๆเล่นๆแล้วก็หลับไปเลยแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสรุปลานกันอีกทีละกันเนาะว่ายังไงนะคะ อรุณสวัสดิ์ตอนนี้8โมง 8โมงเช้าแล้วนะคะ เห็นพระอาทิตย์ไหมพระอาทิตย์เขาขึ้นทางด้านหน้าเต็นท์หน้าลานเลยนะคะ คือโดนเต็มๆ แล้วก็ตกทางด้านหลังลานมันจะเยื้องไปทาง ตรงร้านค้าค่ะเพื่อนๆบุ๋มมาตอนนี้จะล่มยันกว่าจะบ่ายนะคะ ก็เลือกเช้าล่มไว้ก่อน แต่ถ้าใครอยากแบบสัมผัสแสงนะ เชิญแถวหน้าเลยค่ะเพื่อนๆโดนเต็มๆตอนเช้า แต่ว่าด้วยอากาศอะอากาศดีนะ ดูในโทรศัพท์อะ24 น่าจะต่ำกว่านี้นะคะ ช่วงเมื่อคืน เพราะเมื่อคืนก็ค่อนข้างหนาว ค่ากางเต็นท์เลยนะคะ ค่ากางเต็นท์นะเขาอยู่ที่คนละ 200 บาทนะคะเพื่อนๆ เด็กถ้าความสูงน้อยกว่า 130 เซนก็คือฟรีนะคะ สัตว์เลี้ยงเห็นว่าพาเข้ามาได้ที่เป็นแบบวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิก ก็น่าจะไม่อนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ เช็คอินได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ มีไฟฟ้ามี Wi-Fi มี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะ พอเช็คอินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีใบเล็กๆให้มานะคะ เขียนกฎระเบียบนู่นนี่นั่น แล้วก็มีรหัส Wi-Fi ด้วยนะคะ แต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า AIS 5G เต็มเปี่ยมเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีสัญญาณครบทุกเครือข่ายด้วยนะคะที่เนี่ยเขามีจอดรถพวกคาร์แคมป์รถบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นบริเวณลานหินเนี่ยแหละ เขาก็คิดอยู่ที่คนละ 200 บาท เหมือนกับคนที่มากางเต็นท์เลยนะคะ ก็ลองสอบถามดูว่าจอดตรงไหนได้ แต่ว่าดูแล้วว่าเขาให้จอดบนลานหินได้ ลานหินเขาถมหนามากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมตอกสมอรู้สึกว่ากว่าจะถึงดินอ่ะ ค่อนข้างหนาอยู่นะคะ แอร์ใช้ได้นะคะ ไม่เกิน 9,000 BTU แต่ว่าแอร์เขาจำกัดแค่ 4 เครื่อง 4 เครื่องต่อวันนะคะ ถ้าจะใช้ก็แจ้งเข้ามาก่อน เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาไฟตก บุ๋มต้องบอกก่อนว่าที่เพราะรักแคมป์อะค่ะ กฎระเบียบเขาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเปิดเพลงในช่วงเวลากลางวันที่ยังไม่งดใช้เสียงหมายถึงก่อน 4 ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงเช้าช่วงกลางวันอย่างเงี้ย เขาก็ให้เปิดแค่เบาๆ ฟังแค่ในช่วงแบบในเต็นท์ตัวเองอะนะคะ ไม่ได้ต้องเปิดแบบเผื่อแผ่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ภายในลานเลยนะคะ เขาจะมีจุดสูบบุหรี่อยู่บริเวณใกล้ๆ
ใกล้ๆถังขยะ ใกล้ๆจุดเช็คอินนะคะเพื่อนๆก็จะมีตรงนั้นที่เป็นจุดสูบบุหรี่กฎระเบียบเขามีเขียนอยู่ชัดเจนแล้วก็มีป้ายบอกกฎระเบียบค่อนข้างเยอะที่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะกาง tarp แยกออกมาจากตัวเต็นท์ แยกออกมาค่ะ เขาคิด300 บาทนะ ต่อผืนถ้ากางคลุมเต็นท์นะไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้บุคคลอื่นที่ไม่ได้ทำการจองเข้ามาในพื้นที่เลยนะคะแล้วก็ต้องจองเข้ามาก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวบุ๋มขึ้นให้ละกันว่าเขารับ walk in หรือเปล่าเห็นว่ามีเขียนอยู่ว่าติดต่อกางเต็นท์ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะแบบถ้าวันธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยรับ walk in หรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ละกันแต่ว่าที่เรารู้ว่าจองเข้ามาก่อนเพราะผมก็จองเข้ามาก่อนแล้วก็ชำระมาเต็มจำนวนนะคะที่นี่มีอุปกรณ์ให้เช่าเบื้องต้นนะคะตะแกรงชูชีพห่วงยาง กาวชีทสายไฟพัดลมอะไรเงี้ยนะคะปลั๊กต่อ โดยพื้นฐานมีเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ตรงนี้แล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ camping เต็นท์อะไรเงี้ยเห็นว่าให้ติดต่อผ่านเพจสาวกเต็นท์ camping นะคะก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละรถเล็กรถใหญ่มาได้สะดวกนะคะชะอมมาได้อันนี้มันเป็นชะอมแบบไม่ใช่ให้ main zone หลักแบบที่เราไปแก่งลานรักอะไรพวกเนี้ย นี่เขาต้องเลี้ยวเข้ามาหน่อยนึงเป็นแบบถนนเส้นเล็กๆส่วนเลนนะคะแล้วก็เข้ามาที่นี่เพราะรักแคมป์ถ้าชอบเรื่องของแบบกฎระเบียบหรืออะไรเงี้ยเคร่งๆคัดๆเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็แนะนำที่นี่นะคะโอเคเลยหมูกระทะสั่งได้นะคะเพื่อนๆก็สั่งที่ร้านนี่แหละแล้วก็มีร้านค้าเปิดเฉพาะวันหยุดนะคะแต่เลิกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้วันธรรมดาน่าจะไม่เปิดนะคะรายละเอียดประมาณนี้แหละเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนปิดคลิปนะคะแล้วเดี๋ยวมารีวิวภาพรวมว่าชอบไหมอะไรยังไงตรงไหนดีกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลา เช็คเอาท์แล้วนะคะ ผมก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็แบบเจอ FC เยอะมาก ขอบคุณที่แบบทักทายกันนะคะทำให้แบบเรามีแรงที่จะแบบ ไปรีวิวแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆต่อเนาะขอบคุณก่อนเลยนะคะ พูดถึงร้านนี้กันเพราะรักแคมป์นะคะโอ้โหที่นี่จัดว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างตอบโจทย์สายครอบครัวมากเลยนะคะ ตอนนี้ ธันวา 2024 นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่อัปเดตมาใหม่คือบุ๋มไม่เคยมาก่อนหน้านี้หรอกแต่ว่ามี PFC อะค่ะเขาบอกว่ามันจะมีลานหินเพิ่มมาทางด้านฝั่งขวาลานล่างอะค่ะจะมีลานหินตรงเนี้ยเพิ่งทำใหม่ แล้วก็มีลานหินที่อยู่ทางด้านตรงเนี้ยค่ะตรงกลางลานที่เป็นลานเล็กๆกลางได้ประมาณ2หลังใหญ่ๆอะอันนั้นก็เพิ่งทำใหม่นะคะ จัดว่าใช้ได้เลยแล้วก็ค่ากางเต็นท์บุ๋มก็เพิ่งรู้ว่าเขาขึ้นมาเป็น200บาทนะคะจาก150บาทอันนี้ก็เพิ่งขึ้นเมื่อธันวาเลยตอนแรกบุ๋มนึกว่า200มาตั้งนานแล้วแต่ถามว่า200แล้ว
ภาพรวมของลานผมว่าโอเคคุ้ม มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ ที่ห้องน้ำข้างล่างเพิ่งติดเลยวันนี้เห็นว่าเพิ่งติดเลย แต่ว่าห้องน้ำข้างบนเดี๋ยวก็น่าจะติดตามมานะคะ ห้องน้ำสะอาดดี ลานสะอาดค่ะ ลานมีทั้งแบบจุดร่มจุดแดดรำไรนะคะ เลือกกางเอาได้ตามใจชอบเลย จุดทิ้งขยะก็อยู่บริเวณ จุดเช็คอินนะคะ อยากให้มานะคะ เพราะรักแคมป์ใครยังไม่เคยมาผมเชื่อว่าหลายคนเคยมาแล้ว มีบุ๋มนี่แหละที่เพิ่งจะมานะคะ หลายคนถ้ายังไม่เคยมาก็ลองมาดูค่ะ อยู่ต้นๆนะของชะอม อากาศจะแบบไม่ได้เย็นจนแบบหนาวจัดขนาดนั้น แต่บุ๋มว่าเมื่อคืนมี 20 แน่นอนนะคะ ยังไงบุ๋มฝากเพราะรักแคมป์ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้ายังไงก็จองเข้ามาก่อน แล้วก็อย่าลืมฝากช่องขอบเต็นท์ด้วยนะคะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ เพื่อนๆ เจอกันทักทายกันได้ตลอดนะคะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้จะเป็นทริปแรกที่โซโล่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปต่อ อาจจะเป็น เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหน อาจจะเป็นนครนายกแหละ แล้วเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ลงติดๆกันแหละ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย